คุณปู่คุณย่ามาหาน้องพบรักค่ะ พร้อมกับของขวัญที่มีความหมายที่พิเศษมากๆ ไม่ต้องพูดอะไรนะคะ ก็สัมผัสได้ชัดเจน นี่แหละคือของขวัญล้ำค่าที่สุดในโลกจริงๆ ดูท่าว่าคุณย่าน่าจะกำลังโดนน้องพบรักตกเข้าให้ซะแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ารอยยิ้มของคุณย่านั้นแทบไม่หุบตั้งแต่เห็นหน้าหลานชายนะคะ สายตาที่มองไปยังน้องพบรักเต็มไปด้วยความเอ็นดูและความอบอุ่น ดวงตามีแต่ความสุขเต็มไปหมดเลย น้องพบรักเขาเกิดมาสร้างความสุขความอบอุ่น ให้ครอบครัวจริงๆ เป็นภาพที่เห็นแล้วใจฟูไม่น้อย แค่สบตากันก็รับรู้ได้เลยว่าคุณย่าหลงหลานหนักมาก นี่แหละโมเมนต์ครอบครัวที่อบอวลไปด้วยความรัก และที่สำคัญก็มีเรื่องราวที่ยิ่งฟังยิ่งอบอุ่นหัวใจเข้าไปอีก เมื่อของขวัญที่ย่าต่ายและคุณปู่เสริมชัย ตั้งใจมอบให้หลานชายสุดที่รัก ไม่ใช่ของขวัญธรรมดา แต่เป็นของล้ำค่าทางใจสุดๆ เพราะเป็นทองมั่นของแม่ต่ายที่ป้ามอบให้เมื่อปี สองห้าสามศูนย์ นับรวมแล้วก็ราวๆ สามสิบเก้า ปี แม้กล่องจะเก่าทองจะเก่า แต่คุณค่าทางความหมายบอกเลยว่าประเมินค่าไม่ได้เลยจริงๆ น้องเกิดมาเป็นอภิชาตบุตรของแท้ ลืมตาดูโลกมาก็รายล้อมไปด้วยความรักทั้งพ่อแม่ปู่ย่า ครอบครัวที่อบอุ่นพร้อมมอบสิ่งดีที่สุดให้ตั้งแต่วันแรก